ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ Funny Clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
เราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมยอดแย่ที่คนกรุงเทพต้องเจอกันบ่อยๆและหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าก็อยู่ๆกันไปไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินครับ
วันนี้นะคะเราจะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีความรับผิดชอบกับปัญหาที่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นั่นก็คือการยึดฟุตบาทนั่นเองค่ะ
พี่จะบอกว่าพี่เนี่ยประสบการณ์ตรงเลยนะเดินถนนเนี่ยเจอร้านตั้งโต๊ะเก้าอี้เต็มฟุตบาทแบบชนิดที่ว่าต้องลงมาเดินบนถนนเลยอ่ะ
โอ้โห
หนักกว่านี้อีกนะคือพี่เหยียบน้ำล้างจานน้ำเศษอาหารเลอะเทอะอีก
พี่ปอนไปเดินที่ไหนมาคะเนี่ยสงสารพี่ปอนมากๆเลยค่ะแต่ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เรื้อรังมากๆ
ผมไม่ได้บอกว่าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยหรือว่ารถเข็นขายอาหารเป็นคนไม่ดีแต่แค่อยากให้เห็นแก่ส่วนรวมแล้วก็แบ่งปันกันครับ
น่าสงสารมากๆเลยค่ะพี่ปอนถ้างั้นวันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าถ้าแม่ค้ายึดฟุตบาทเป็นของตัวเองโดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนสุดท้ายจะต้องเจอกับอะไร
งั้นเรามาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับ Funny Clip ตอนที่มีชื่อว่า
ฟุตบาทค่ะใครอย่าแตะไปชมเลยค่ะ
แป๊บนึงครับพี่อีก3คิวครับผม จ้ากำลังทำจ้า ได้เลยแห้งโอ้แห้งก็ไม่ต้องใส่น้ำสิวะ นี่จ้ะเล็กแห้งไม่เอาเครื่องไม่เอาอะไรเลยถูกไหมฮะมีกับเส้นกับถั่วงอกถูกแล้วไง ไม่เดี๋ยวเจ็บ
ก็คุณเล่นตั้งของเกะกะขวางทางเดินอย่างเงี้ยฉันหลบรถจนเอวเคล็ดหมดแล้วเนี่ย
เอวเคล็ด แสดงว่าไม่เป็นดูมีเวลาไหมฮะรอแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ Music เป็นไง นี่ นี่ปึ๊บหลบปึ๊บนี่สไลด์อืดอืดอืดนี่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะแค่นี้เอวคุณก็ไม่เคล็ดแล้วครับผม
มันใช่เรื่องที่ฉันจะต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ไหมคุณตั้งของเกะกะขวางทางอย่างเงี้ยประเทศไทยมีปัญหาก็เพราะว่าคนต่อมสำนึกอักเสบอย่างคุณ
เห็นนั้นไหมฮะชื่อป้ายร้านอร่อยเอวเคล็ดอยากกินของเด็ดก็ต้องเอวเคล็ดเป็นธรรมดาครับผม
ทุเรศ
เอาคุณเฮ้ย คุณทำข้าวของผมแตกคุณต้องใช้
คุณเล่นตั้งของเกะกะขวางทางเดินอย่างเงี้ยใครเดินก็ชนทั้งนั้นอ่ะฉันไม่จ่าย
ไม่จ่ายฮะพี่น้องครับดูฮะคนรวยจะรังแกคนจนจะเอาเปรียบคนจนเตะของผมปังแล้วจะไม่จ่ายตังค์ใครมีกล้องครับยกขึ้นมาเลยฮะยกช่วยขึ้นมาหน่อยฮะมีซูมกิริยะซัดมาเลยครับหน้าตาก็ดีจะมาเอาเปรียบผมผมเหนื่อยตาตามกว่าจะได้แต่ละชามแต่ละบาทแต่ละสตางค์เขามาเตะของผมแบบนี้เขาจะไม่จ่ายที่จะเป็นแฟนนี่กดปังเอา
ต้องรีบไปประชุม
เร็ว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 ฮะ
เอาไปเลยไอ้คนต่อมสำนึกอักเสบ
เจ็บจะเป็นเจ็บ แค่นี้แหละ ขายมา4 วันยังไม่ได้เท่านี้เฮ้ยใครมี AirDrop มั้งอุ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งเลยเดี๋ยวเอาอันใหม่ให้เยอะแยะนี่เดี๋ยวนี้เฮียเลี้ยงใครลวกก๋วยเตี๋ยวไปนั่ง เอาไปทำเองเลยนี่ ไอ้ชามนี่ดูชาม
จังหวะ
โอ้ยไม่เป็นไร โอ้คิดเงินจนหลับไปเลยเว้ยขายดิบขายดีขายหมดทุกอย่างขายหมดแม้กระทั่งรถ เฮ้ย เดี๋ยว รถผมพี่เอาไปทำไม
ก็คุณตั้งขายบนทางเท้ามันทำให้ผู้คนเนี่ยเขาเดินกันลำบากและอาจจะเกิดอุบัติเหตุมันผิดกฎหมายนะคุณที่คุณกำลังขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับถ้าคุณมีความรับผิดชอบสังคมมันคงไม่แตกแยกไม่ขัดแย้งแล้วก็ไม่วุ่นวายแบบนี้คนไทยมีปัญหาเนี่ย ก็เพราะคนต่อมสำนึกอักเสบอย่างคุณไปเสียค่าปรับนะครับ
เดี๋ยวพี่ ฟังผมนะครับ คือผม
จะพูดอะไรก็พูดผมครับ
พี่หน้าแดงนะครับเนี่ย
ตากแดด
พี่ใจเย็นพี่ ฟังผมนะครับ ผมจะบอกว่า ผมขอ
โทษ
ทืบครับ
ไปแล้วเล็บขบ โดนเล็บขบ หยุดก่อน ทำลายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตั้งของขายบนที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
หลอดเลย ใครเขามาเผาอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยเผาเกลี้ยงเลยทีเนี้ย
เฮ้ย ไอ้พวกต่อมสำนึกอักเสบเผาขยะไปทั่วมันเกิดมลพิษนะเว้ยแกรับผิดชอบเลยดิวะ
แล้วแกมีความรับผิดชอบมากมั้งเมื่อกี้นะฉันเห็นแกวิ่งหนีเทศกิจแล้วก็มาจอดรถหลบอยู่ตรงเนี้ยนะคงไปตั้งร้านขายของจอดขวางทางเข้ามาสินะ
นี่มันถนนส่วนรวมเว้ยฉันจะทำอะไรก็ได้
ที่ก็ที่ของฉัน ฉันจะเผาในตรงไหนก็ได้
กลิ่นลูกชิ้นย่างจำได้เลยกลิ่นนี้เลยซี่โครงทำกับมือบะหมี่ และ รถก๋วยเตี๋ยวฉัน หมดแล้วรถก๋วยเตี๋ยวฉัน
สงสัยมันลามไปอะรีบดับเลยนะเร็วเหม็น
พูดหน้าตาเฉย รถทั้งคันมันเผาได้ลงคอ
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
นี่แหละครับผมโลกเนี่ยไม่ได้หมุนรอบตัวเราคนเดียวนะครับถ้าไม่คิดถึงใจคนอื่นเนี่ยสุดท้ายจะคุ้มไหมเนี่ย
นี่แหละที่เขาเรียกว่าต่อมสำนึกอักเสบของจริงเลย
แล้วจริงๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยหน่วยงานที่ดูแลอยู่เนี่ยก็พยายามจัดระเบียบทางเท้าให้เป็นที่เป็นทางให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้ไปขายในจุดที่จัดไว้ให้พี่ว่ามันก็ work นะคุณผู้ชมกับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยจะคิดเห็นยังไงเราลองไปฟังกันดีกว่าครับ
ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ในส่วนตัวนะฮะก็ไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยเพราะว่าฟุตบาทมันคือทางสาธารณะใช่ไหมครับ ทางสาธารณะเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใช้ได้กันทุกคนมันไม่ใช่ของคุณหรือของผมแต่มันเป็นของเรา เป็นของทุกคนถ้าคุณเอาไปใช้อย่างนั้นแล้วผมใช้ไม่ได้ อันเนี้ยไม่ถูกแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆคือเราต้องแบ่งกันครับการที่คุณไม่มีพื้นที่ขายของคุณสามารถไปขายได้แต่ว่าก็ต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยยังไงก็ได้ขอให้ผมมีพื้นที่เดินด้วย แค่นั้นเองเพราะถ้าเกิดสมมติผมเดินไปแล้วคุณตั้งกันเต็มเป็นแถบแล้วผมต้องลงไปเดินบนรถบนถนนรถเฉี่ยวขึ้นมามันไม่มีใครรับผิดชอบครับ
ผมว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องทำมาหากิน แต่เขาอาจจะไม่มีที่ขายสำหรับผมที่ชอบใช้ทางเท้าเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ผมก็อยากเดินในทางเท้าที่มันสะดวกไม่มีอะไรมากั้นนะครับ แต่ผมก็เห็นใจเขานะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องถูกผิด ผมว่ามันก็ยังผิดพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็คนเดินถนนด้วย สังคมเราจะได้น่าอยู่มากขึ้นครับ
ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ผมไปทำงานตอนเช้าครับ ก็เจอบางทีมีเก้าอี้ มีโต๊ะ ก็คือเต็มฟุตบาทเลยครับ ผมก็ต้องลงไปตรงถนน ก็เสี่ยงให้รถชน คนที่เดินทางไปทำงานก็ต้องลงไปเดินนะครับ ก็เห็นใจนะครับ แต่ผมว่าก็ควรจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ เป็นระเบียบมากกว่านี้ สังคมเราจะได้น่าอยู่มากขึ้น
ใช่เลยครับผมมีความรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยยังไงบ้านเมืองของเราก็น่าอยู่ครับ
ทรัพย์สินที่เป็นของสาธารณะเป็นของทุกคนเราต้องรักษาไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ
เพราะว่าผมอยากจะเปิดร้านขายของอยู่พอดีเลยครับ แต่ว่าผมไม่มีทุนเช่าร้านแบบนี้นะครับ ผมควรจะทำยังไงดีครับพี่
พี่ว่าให้หาข้อมูลดูครับว่าจุดไหนบริเวณไหนที่หน่วยงานเขาดูแลอยู่เนี่ยเขาอนุญาตขายของได้ เพราะว่าเขาจะมีโซนตลาดหรือว่าจัดโซนไว้ขายของให้ครับหรือเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ขายทางออนไลน์ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเลย
ร้านขายของออนไลน์ที่โด่งดังร่ำรวยและประสบความสำเร็จก็มีอยู่ไม่น้อยค่ะ ถ้าพวกเราทำอะไรโดยไร้ความรับผิดชอบ เราก็จะไม่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วสักทีค่ะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า
การที่แม่ค้าขายของบนทางเท้าสาธารณะ โดยไม่คำนึงถึงสิทธิของผู้อื่นที่ใช้ทางเท้าเช่นกัน ขาดจิตสำนึกในข้อใด ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความมีเหตุผล
คำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2568
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ 11 โมงตรงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา